ในวันที่ฝนเปลี่ยนเป็นเมฆขาว อากาศเช้าเช้าสวยงามกว่าใคร มือเธอและฉัน จับจูงกันไป เดินด้วยกันนะ เราผ่านเรื่องราวอะไรอะไรมากมาย อาจมีทั้งร้ายและดีเข้ามาในบางครั้ง แต่ขอแค่เธอ ขอแค่เธอยังจำได้ไหม ตอนที่เธอท้อ ตอนที่เธอล้าหัวใจแทบหมดแรงคำพูดของฉัน บอกเธอวันนั้นให้เธอโปรดเข้มแข็ง เมื่อเธอทุกข์ใจให้ลองเอาเท้าจุ่มน้ำปล่อยความทุกข์ลอย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสระบุรีเคเบิลทีวีทุกท่านค่ะวันนี้ในช่วงของเด็กดีเด็กเก่งนะคะเบียร์พาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนบ้านหมอพัฒนานุกูลค่ะ
ฉันและเธอจุดเริ่มต้นความรัก
วันนี้นะคะต้องบอกว่าสภาเด็กและเยาวชนอำเภอบ้านหมอจัดกิจกรรมมอบประกาศเกียรติคุณและทุนการศึกษาให้กับน้องๆซึ่งเป็นเด็กดีและเยาวชนดีสีบ้านหมอรวมไปถึงน้องๆที่ได้ทุนการศึกษาในเรื่องของการเรียนดีแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์วันนี้ค่ะเขาจัดกิจกรรมสิ่งที่เบียร์จะพาท่านผู้ชมมาเห็นในวันนี้
นั้นล้วนมาจากใจ อาจไม่มีเหตุผลแต่ฉันรู้ว่ามันใช่ เธอเติมเต็มให้ฉัน รับรู้ได้ด้วยหัวใจ
นอกเหนือจากจะเป็นในส่วนของสภาเด็กและเยาวชนอำเภอบ้านหมอจัดกิจกรรมแล้วนะคะวันนี้ต้องบอกว่าเครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพมหานครมาร่วมกันจัดกิจกรรมด้วยนั่นก็คืองานแสดงความสามารถพิเศษบ้านหมอ Got Talent ค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเห็นสิ่งดีๆเหล่านี้ช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไปเห็นในส่วนของภาพบรรยากาศพิธีมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่น้องๆซึ่งเป็นเด็กและเยาวชนดีสีบ้านหมอรวมไปถึงมอบทุนการศึกษาประจำปี
ยังจำได้ไหม
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าติดตามได้ในช่วงหน้ากับเด็กดีเด็กเก่งค่ะ
เธอ ใจแทบหมดแรงคำพูดของฉัน บอกเธอวันนั้นให้เธอโปรดเข้มแข็ง เมื่อเธอทุกข์ใจให้ลองเอาเท้าจุ่มน้ำปล่อยความทุกข์ลอยไปกับทะเลและฟ้าสีคราม จากวันนั้น ฉันและเธอจุดเริ่มต้นความรักนั้นล้วนมาจากใจ อาจไม่มีเหตุผลแต่ฉันรู้ว่ามันใช่ เธอเติมเต็มให้ฉันรับรู้ได้ด้วยหัวใจ ที่สุขล้น จะจดจำวันนี้ทุกนาทีผ่านไป ต่อให้นานแค่ไหน ไกลจนถึงสวรรค์เบื้องบนให้รักของเรา อยู่ตลอ กัน
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ในช่วงของเด็กดีเด็กเก่งนะคะไปพาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนบ้านหมอพัฒนานุกูลซึ่งอยู่ที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมมาเห็นความสามารถของน้องๆเยาวชนในอำเภอบ้านหมอค่ะเนื่องจากว่าวันนี้นะคะประธานสภาเด็กและเยาวชนอำเภอบ้านหมอได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและก็บริษัทเอกชนต่างๆรวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีค่ะวันนี้เขาทำพิธีมอบประกาศเกียรติคุณให้กับเด็กและเยาวชนดีสีบ้านหมอประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมต่อเนื่องมาสามปีแล้วนอกเหนือจากจะเป็นการมอบประกาศเกียรติคุณที่น้องๆร่วมกันทำความดีให้กับอำเภอบ้านหมอแล้วนะคะยังมีการมอบทุนการศึกษาให้น้องๆอีก สี่สิบ ชีวิตสิ่งเหล่านี้ท่านผู้ชมส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมในอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีและเชื่อมโยงกับการที่วันนี้น้องๆจากเครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพมหานครมาจัดกิจกรรมรวมกันกับประธานสภาเด็กและเยาวชนอำเภอบ้านหมอด้วยค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงงานทั้งสองกิจกรรมภายในวันเดียวกันโดยในวันนี้นะคะท่านผู้ชมแขกร่วมรายการกับเบียร์ทั้งสองท่านตอนนี้นั่งอยู่กับเบียร์ณที่นี้แล้วเริ่มจากท่านแรกค่ะน้องพัชรพันธ์ประจวบลาภในฐานะประธานเครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพมหานครสวัสดีค่ะน้องอาร์ต ค่ะคุณผู้ชมเป็นไงเด็กเก่งของเราและอีกท่านหนึ่งถัดมาค่ะน้องเต้หรือว่าน้องณัฐวุฒิแสงดาวประธานสภาเด็กและเยาวชนอำเภอบ้านหมอสวัสดีครับ น้องเต้จ๋าจริงๆกิจกรรมวันนี้เราก็จะมีตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นยังไงบ้างกิจกรรมปีนี้เป็นปีที่สามแล้วที่สภาเด็กและเยาวชนอำเภอบ้านหมอจัดกิจกรรม
ครับพี่ ก็ในนามของคณะบริหารนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับและและภาคภูมิใจกับคณะกับพวกเรานะครับที่กับคณะบริหารเนี่ยที่ได้สรรสร้างกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ
อืม
ก็ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะครับ ที่เราได้ค้นหานะครับ เด็กดีเด็กเก่งนะครับ หรือเด็กดีที่มีผลงานนะครับเขารับการพิจารณาประกาศยกย่อง
อืม
ให้เป็นเด็กดีสีบ้านหมอประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับซึ่งปีนี้นะครับเรามีวันพิเศษ
ค่ะ อ่า
นะครับ คือเรามีทุนการศึกษานะครับ
ค่ะ
ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อาทิอ่านะครับ บริษัทนะครับ แล้วก็นะครับทางกำนันทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทางผู้นำชุมชนหลายๆภาคส่วนนะครับ
ค่ะ
ให้การสนับสนุนทุนการศึกษาทุนละ ห้าร้อย บาทนะครับจำนวน
ค่ะ
สี่สิบ ทุนด้วยกัน
โอ้ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะจริงนะน้องเต้เพราะว่าต้องบอกว่าเงินจำนวนนี้บางครั้งจำเป็นสำหรับน้องๆซึ่งบางทีครอบครัวอาจจะมีไม่มากพอจำเป็นต้องซื้ออุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้าเครื่องไม้เครื่องมือที่เขาต้องใช้ห้าร้อยเนี่ยท่านผู้ชมต้องบอกว่ากว่าคุณพ่อคุณแม่น้องๆแต่ละคนจะได้มาเนี่ยบางทีมันต้องเหน็ดเหนื่อยแลกมา
ครับ ครับพี่ ครับ ครับ
ครับผม
ด้วยน้ำตาเหมือนกันความตั้งใจของลูกๆก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ครับผม
น้องๆเหล่านี้จะได้ทุนเหล่านี้แหละแม้มันอาจจะไม่มากแต่ทำให้เขารู้ว่าเขาเรียนดีประพฤติดีเขาก็จะได้รับสิ่งเหล่านี้
ครับ ครับ
ครับผม
นอกเหนือจากทุน สี่สิบ ทุนจำนวน ห้าร้อย บาทแล้วเด็กดีสีบ้านหมอของเราจำนวนกี่คนน้องเต้
ปีนี้นะครับมีเด็กส่งจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับจำนวน หกสิบสาม คนนะครับ แล้วก็จะมีเด็กที่ผ่านการพิจารณานะครับจำนวน
ค่ะ
สี่สิบสอง คนด้วยกันนะครับ
ค่ะ น้องเต้คัดเลือกจากอะไรทำไมเราถึงให้น้องๆเหล่านี้เป็นเด็กดีสีบ้านหมอซึ่งต้องบอกว่าน้องๆเหล่านี้หนึ่งจำเป็นต้องเป็นคนในอำเภอบ้านหมอไหมสองต้องมีพื้นเพไหมหรือว่ายังไง
ครับ นะครับอันดับแรกนะครับคุณสมบัติของเด็กดีศรีบ้านหมอนะครับคือต้องเป็นคนที่มีภูมิลำเนานะครับ อยู่ในเขตอำเภอบ้านหมอ นะครับจะต้องมีเป็นเอ่อเป็นเด็กที่ดี
อืม ตามทะเบียนบ้าน
นะครับ ตอนทะเบียนบ้านนะครับ ก็คือต้องอยู่ในอำเภอบ้านหมอนะครับจริงๆถึงจะส่งผลงานเข้าร่วมได้
ค่ะ อ่า
นะครับ แล้วส่วนในส่วนของการเกณฑ์การพิจารณานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อการเป็นเด็กดีนะครับเชื่อฟังพ่อแม่นะครับช่วยเหลือชุมชนและสังคมมีจิตอาสา
อ่า น่ะ อ่า
นะครับ เข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานต่างๆนะครับ ก็ดูจากเกียรติบัตรดูจาก
อืม
ความเห็น
ผลงานนะ
นะครับดูจากความเห็นสนับสนุนของผู้นำชุมชนนะครับ เช่นครูอาจารย์
อ่า
นะครับผอ.นะครับท่านท่านผู้นำชุมชนต่างๆ ให้การสนับสนุนให้ความเห็นกับเด็กดีสีบ้านหมอมา
อืม ค่ะ
นะครับ โดยเราได้มีการประชุมนะครับคัดเลือกเด็กดีสีบ้านหมอนะครับที่ ที่ผ่านมานะครับ มีคณะกรรมการนะครับจำนวนจำนวน สิบสอง ท่านนะครับ ก็มาจากหลายภาคส่วน มาจากข้าราชการ
ค่ะ อ่า
นะครับ มาจากประธานชมรม
อ่า
องค์กรสาธารณประโยชน์ต่างๆ
ค่ะ
มาจากประธานสภานักเรียน
อืม
นะครับ ก็คือว่าการพิจารณาเนี่ยเราจะไม่ใช้ผู้ใหญ่อย่างเดียว
ใช้เด็กๆเข้ามาเป็นจุดด้วย
นะครับให้เด็กๆเข้า ได้ครับ ใช้คืออยากอยากให้เป็นหลายหลายส่วน
อืม
เข้ามาร่วมกัน
เป็นคณะกรรมการแล้วเราก็คัดเลือกเด็กๆมาได้
ครับพี่
สี่สิบ กว่าชีวิต
ครับ
ในการเป็นเด็กและเยาวชนดีสีบ้านหมอ
ครับพี่
ซึ่งส่วนหนึ่งต้องหมอนะคุณผู้ชมไม่ใช่น้องเต้เป็นคนตัดสินเพียงคนเดียว คนในชุมชน
ครับ
คณะครูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำในชุมชน มีส่วนร่วม ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยพวกเขาเหล่านี้ก็จะร่วมกันเป็นคณะกรรมการ ส่วนหนึ่งให้กำลังใจน้องๆที่ช่วยเหลือโรงเรียนเป็นเด็กดีช่วยคุณพ่อคุณแม่ และสิ่งหนึ่งต้องบอกว่าช่วยเหลือในชุมชนช่วยเหลืออำเภอบ้านหมอตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ครับ
มีทั้งระดับประถมมัธยมแล้วก็อาชีวะ
ครับ
ซึ่งปีนี้เรามอบไปแล้ว เมื่อสักครู่ในช่วงเช้าต้องบอกว่าได้รับเกียรติจากคุณรัตดาตั้งสุภาชัยค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญนักวิเคราะห์นโยบายและแผนกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งวันนี้เป็นตัวแทนท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม
ครับผม
เดินทางมาเป็นประธานกล่าวเปิดให้โอวาทด้วย แต่งงมาก น้องอัพของเรานะนะเป็นประธานเครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพมหานคร น้องอัพมาร่วมกิจกรรมกับพี่เต้ได้ยังไง รู้จักกับพี่เต้ได้ยังไงคะนะสภาเด็กและเยาวชนอำเภอบ้านหมอ
คือจริงๆสภาเด็กมันมีทุกที่นะครับแล้วแล้วก็
ใช่ครับ มีทุกอำเภอทุกจังหวัด
โดนต้องโดนเลย <laughs> จะให้เรารู้จักใครมันก็ยากนะแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่มันพาให้มาเจอกัน
ใช่ มันต้องมาจูนกันได้ เออ
นี่คืออย่างนี้ครับเมื่อเมื่อหลายปีก่อนนะฮะผมเองเป็นอดีตประธานชมรมเด็กรักรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นชมรมที่เกี่ยวกับเด็กชื่นชอบรถไฟกัน
ค่ะ อ่า
แล้วก็มาทำกิจกรรมให้รถไฟมาล้างรถไฟมาทำอะไรให้รถไฟ
ค่ะ อ๋อบำเพ็ญประโยชน์ว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับผม ทีนี้ทีนี้เนี่ยเด็กๆเขาบอกว่าคุยกันว่าเอ๊ะจะทำยังไงอ่ะถ้าเกิดทำให้รถไฟอย่างเดียวชุมชนก็ไม่ได้อะไร
ค่ะ
คนที่เรารับประโยชน์ก็คือรถไฟถูกต้องไหมครับเราอยากให้สังคมเนี่ยได้รับประโยชน์จากเราด้วยอย่างนี้
อ่า หลังจากที่เราทำให้รถไฟมาเยอะแล้วมองย้อนกลับไปที่ชุมชน
ครับ ครับผม
มองยังไงตอนนั้นชุมชนมันบกพร่อง ชุมชนมันขาด ชุมชนมันต้องพัฒนาหรือว่ายังไง
อืมคือในช่วงนั้นเนี่ยเกิดเมื่อต้นปีนะฮะคือเกิด
ค่ะ
มหาอุทกภัยของที่ภาคใต้นครศรีธรรมราชศรีชนสุราษฎร์ชุมพรอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยยกทีมชมรมเด็กรถไฟเนี่ยลงไปช่วยกันแล้วก็รู้จักกันกับพี่เต้เนี่ยทาง
น้ำท่วมอ่า อ่า ค่ะ
เฟซบุ๊ก ด้วย
อ๋อ เพราะว่าส่วนหนึ่งเต้ก็คือจะรวบรวมน้องๆไปช่วยกันในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยไม่ช่วยแต่ในอำเภอบ้านเราในจังหวัดสระบุรีแล้วก็กระจายไปช่วยคนอื่นด้วย
ครับผม ครับ ครับผม
ก็เลยรู้จักกันกับน้องอัพ
ครับผม
อัพนี่มีฝาแฝด
ครับผม
หน้าตาเหมือนกันชื่อ
เหมือนกันเลยที่แอด
แอดอยู่ข้างบน
ครับผม
ท่านผู้ชมจะแยกกันไม่ถูก เมื่อกี้ยังเรียกคนนั้นเป็นคนนี้คนโน้นเป็นคนนั้น พอรู้จักกับเต้แล้วมัน อ่ะเมื่อก่อนเป็นประธานชุมชนรถไฟเด็กๆนะแล้วเดี๋ยวนี้มาเป็นประธานเครือข่ายยุวทัศน์ได้ยังไง
ครับผมครับ จริงๆคือเข้ามาก่อนเนี่ยคือเป็นรองก่อนเป็นรองแล้วก็ประธานคนแรกก็มาวันนี้เป็นเกาหลี
อ๋อ ค่ะ เอาเป็นเกาหลีด้วย
<laughs> ที่นี่
แฮ่กิมจิเอาไม่ใช่ <laughs> ไม่เบียร์สาวแล้ว
ที่นี่ครับก็เกาหลีเนี่ยคือสัญญาเกาหลีบอกแล้วว่ายุวทัศน์เนี่ยเราสนองนโยบายเกี่ยวกับการด้านวัฒนธรรมไทย
ค่ะ อ่า
เราทำเกี่ยวกับ วัฒนธรรมไทยของกรุงเทพของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวจะให้ พี่ออโต้เนี่ยก็คือประธานคนเก่าเนี่ย
อ่าประธานคนเก่า
ได้ออกมาดำรงตำแหน่งอื่นมากกว่าเพราะว่าประธานเนี่ยจะต้องเป็นคนกรุงเทพ
อ๋อ ที่กว้างขึ้นอ่า
ครับผมก็เลยตัดสินใจเรามีการเลือกตั้งใหม่โดยมีผู้ใหญ่ก็คือท่านผอ.รดาเขาร่วมประชุมแล้วก็เข้าเลือกคันคัดเลือกอะไรอย่างนี้ด้วยมีการลงนามเสร็จรับรองว่าคนนี้เป็นประธานคนนี้เป็นรองประธานเราทำเหมือนระบบผู้ใหญ่เลยให้เด็กได้มีกำลังใจ
อ๋อ ค่ะ แสดงว่าเราก็มีความสามารถสิในการที่เราคิดว่าเราจะลงสมัครรับเลือกทำหน้าที่ตรงนี้
ก็
อยู่มอะไร
ผมเรียนปวชปีหนึ่ง
ปวช ปวชปีหนึ่ง
เรียน คอมพิวเตอร์กราฟิกครับผม้
โอ ก็คือต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น
ในกว่าคนอื่นครับ
เต้เนี่ยพี่เบียร์เห็นมาหลายปีก็จะโตกว่าแล้วก็ยังทำหน้าที่ตรงนี้อยู่แต่ว่าอัพเนี่ยก็คือจะเด็ก
ครับผม
สิ่งที่เราได้แล้ววันนี้ต้องบอกว่าเราเนี่ยจะมีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมมีการแสดงเยี่ยมชมนิทรรศการซึ่งด้านผอ.
ครับผม
รัตดาก็ได้ร่วมชมนิทรรศการส่วนหนึ่งก็คือ
ครับผม
การตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ในเด็กๆการให้น้องๆเหล่านี้มีอาชีพอย่างไรแล้วต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกิจกรรมเราก็จะมีหลายอย่าง
ครับผม
ตรงนี้เราก็จะมีทั้งงานหลายๆอย่างมีดนตรีมีให้น้องๆในในอำเภอบ้านหมอวันนี้โรงเรียนบ้านหมอพัฒนานุกูลได้ร่วมกิจกรรม
ครับ ครับผม
รู้สึกไงเห็นเด็กสระบุรีซึ่งอยู่ไกลออกมามีความสามารถเหมือนกัน
เป็นเป็นครั้งแรกนะครับที่ยุวทัศน์กรุงเทพมหานครเนี่ยได้
ออกพื้นที่
ออกพื้นที่ <laughs> ที่ได้รับได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดครับผม
<laughs> มาไกล ปปสค่ะ
ครับปปสครับผม
อ่า
เนี่ยเราก็เลยก็มามองว่าเอ๊ะเราจะจัดเป็นที่ไหนดีในกรุงเทพก็คงยังไม่เหมาะว่าเป็นครั้งแรกของเราที่การเคยเคยจัดงานอย่างนี้แล้วแต่ว่าจัดเล็กๆระดับเขตครับผมเราก็เลยบอกเอ๊ะจะทำยังไงดีเอามาลองมาจัดที่ต่างจังหวัดก่อนไหมเรามาสร้างความสนุกสนานให้กับต่างจังหวัดก่อนเพราะ
อืม ค่ะอืม เหมือนสร้างเครือข่ายใยแมงมุมให้กับในพื้นที่ต่างจังหวัดเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาระดับชาติเราจะเห็นกันทุกวันโหจับยาได้ทีละเป็นล้านเม็ดห้าแสนเม็ด
ครับผม ครับผม ถูกต้องครับ ครับผม
มันเยอะมากนะแล้วบางทีเนี่ยมีเด็กมีเยาวชนเข้าไปเป็นส่วนเกี่ยวข้อง
มันเยอะมากครับผม เข้าไป ครับผม
ก็เลยคิดว่าตรงนี้มันจะสร้างเกาะได้ระดับหนึ่งใช่ไหม
ได้ครับผมคืออย่างกิจกรรมวันนี้จุดประสงค์หลักๆเนี่ยเราไม่ได้มีแค่ดนตรี
อ่า
เราไม่ได้ทำให้เด็กได้รู้สึกผิดภัยของยาเสพติดแค่นั้นพอเด็กได้มาร่วมกิจกรรมเด็กเขาจะเห็นอย่างผมเนี่ยครับผมเป็นประธานผมได้ขึ้นเวทีเด็กข้างล่างก็จะมองแล้วนี่อายุก็รุ่นคราวเดียวกับเราทำไม
อ่า เอ้ยทำไมเขากล้าทำไมเขาพูดเก่ง
อ่าเขาก็จะเกิดว่าเนี่ยเขายังทำได้เลยทำไมเราจะทำไม่ได้มันจะเป็นการปลุกระดมให้เด็กเขาได้ขึ้นมาเฮ้ยกิจกรรมเนี่ยมันไม่ยากหรอกจริงๆทุกวันนี้ที่ผมสอบถามนะครับเอ้ยทำจิตอาสาเคยทำกันไหมบอกเอ้ยทำไม่กล้าอายว่าอายในการทำความดีอย่างผมเนี่ยเคยถามเพื่อนเอ้ยทำไมไม่ลุกให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นั่งในรถไฟฟ้าอะไรบอกเฮ้ยอายเดี๋ยวเขาหาว่าเราสร้างภาพ
อืม แต่บางคนแค่ไม่กล้าแค่นั้นเอง อ่า เออ แปลกเนาะคนไทยอายที่จะทำความดีแแต่อย่างอื่นไม่อายเออจริงๆปัจจุบันต้อง
ใช่ ถูกต้ เราก็เลยมาสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของการทำความดี
เขาเรียกว่ามาสร้างจิตสำนึกเป็นการหนึ่งท่านผู้ชมต้องบอกว่าถามว่ามันเป็นค่านิยมไหมปัจจุบันต้องบอกว่ามันก็จะเป็นค่านิยมด้วยส่วนหนึ่งแต่ทำอย่างไรที่เด็กจะทำความดีโดยที่ไม่อายทำความดีมาจากใจ
ครับผม ค่านิยม ทำความดีแล้วอาย ไม่อาย ครับผม
กล้าแสดงออกกล้าคิดและก็กล้าทำอย่างสองคนนี้พี่เบียร์เชื่อว่าไปหลายๆเวทีไม่เคยที่จะอายอย่างเต้เนี่ยเต้ก็จะชินเต้ก็จะกล้าแสดงออกโดยเฉพาะในอำเภอบ้านหมอเนี่ยเราก็จะจัดกิจกรรมอย่างเยาวชนอาเซียนเราก็จัดเพิ่งเปิดไปเตรียมพร้อมกับการที่จะให้เด็กในอำเภอบ้านหมอเตรียมพร้อมกับการทำอย่างไรที่จะเข้าสู่การเป็นอาเซียนในอีก
ครับผม
สามถึงสี่ ปีข้างหน้าแล้วก็วันนี้เครือข่ายยุวทัศน์จากกรุงเทพก็ต้องบอกว่ามาร่วมกันผนึกกำลังในการที่จะทำอย่างไรเป็นการสร้างเกราะป้องกันในเรื่องของปัญหายาเสพติดด้วยเปลี่ยนค่านิยมให้กับน้องๆรู้ว่าการที่เราจะเปลี่ยนอะไรมันต้องเริ่มต้นจากใจเราก่อน
ครับผม ครับผม ถูกต้องครับ
ถูกไหม
ถูกต้องครับ
จริงๆเต้มองยังไงเพราะว่าต้องบอกว่าอนาคตข้างหน้าเอ่อเราก็จะต้องผลักดันเด็กรุ่นใหม่เข้ามาเต้มองยังไงกับสิ่งเหล่านี้แล้วก็จะช่วยกันผลักดันในเฉพาะสภาเด็กและเยาวชนบ้านหมออย่างไรเพราะวันหนึ่งเต้เนี่ยต้องผ่านพ้นความเป็นเยาวชนต้องถ่ายทอดการทำหน้าที่ให้กับรุ่นอื่นๆต่อไปในอนาคตข้างหน้าแต่ว่าเต้ต้องปูทางให้กับน้องๆในอำเภอบ้านหมออยากจะบอกอะไรน้องๆอยากจะฝากอะไรน้องๆบ้าง
ก็ในส่วนของ การทำงานเกี่ยวกับจิตอาสานะครับ ก็ ก็จะผมตอนนี้นะครับ ก็จะเน้นการสร้างเครือข่ายนะครับ เพื่อให้เกิดใยแมงมุมขึ้นนะครับจะเกิดการทำงานนะครับ จากรุ่นสู่รุ่น นะครับ ก็อยากจะบอกน้องๆว่าการทำงานจิตอาสานะครับ ถือว่า ทำแล้วได้ ประสบการณ์นะครับ อนาคตแล้วอาจจะไปทำงานแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อยากอยากอยากให้ทำ
อืม
นะครับ อยากอยากให้ลอง อยากให้เราอยากให้ท้าเราท้านะครับ ให้น้องๆได้ลองทำความดีอย่างพี่บ้าง
ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้จริง ๆ พี่
มันไม่มีมันไม่มีความผิดนะ
ใช่
มันไม่มีคำว่าผิดหรือคำว่าถูก
ครับ ใช่ครับพี่
มันมีแต่ความที่เราเป็นจิตอาสาทำเพื่อส่วนรวม
ใช่ครับพี่ ครับ
เหมือนที่อัพบอกว่าลองกลับมามองย้อนในสังคมบ้านเราชุมชนบ้านเราว่าชุมชนบ้านเราดีพอที่จะเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนอื่นๆหรือยัง
ครับพี่
วันนี้อยากจะให้ช่วยกันและอัพนะครับอยากจะบอกอะไรน้องๆวันนี้เรามาแลกเปลี่ยนกันระหว่างเครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพมหานครแล้วก็สภาเด็กและเยาวชนอำเภอบ้านหมอ
คือความเข้าใจแล้วก็ความกล้าแสดงออกเปิดรับออกมันมายังไม่มีใครสนับสนุนก็สนับสนุนตัวเราเองก่อน
ค่ะ
เราเปิดอุดมคติเราจะทำอะไรเราต้องทำจริงเราอย่าคิดว่าทำเป็นโครงการแค่นั้นแล้วเราก็จบ
อืม
ต้องทำให้เป็นออกมาทำไม่ว่าภาพออกจะภาพจะออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่นะขอให้ทำเถอะ
อยากให้ทำเป็นรูปธรรมด้วย
ครับผม แล้วก็อยากจะฝากหนึ่งเนี่ยคือเป็นปัญหาเด็กและเยาวชนนะฮะที่บอกว่าเออทำความดีแล้วเนี่ยแต่ไม่มีใครสนับสนุนผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่อยากบอกไปเมื่อกี้ว่าต้องสนับสนุนตัวเราเองก่อน
อืม เราต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน
ถูกต้องครับในวันนี้ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ให้ใครก็ยังไม่มีใครมาให้เราเราต้องยื่นมือให้ทุกอย่างก่อน
อืม
ให้ในการทำความดีให้ในการสร้างสรรค์กิจกรรมให้ทุกอย่างกับสังคมแล้วสังคมจะให้เรา
อืม อืม มาช่วยกันเชิญชวนน้องๆเข้ามีส่วนร่วมกับการที่เราจะเป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีของประเทศชาติอย่างไร ช่วงหน้าฟังคำสัมภาษณ์ก่อนที่ช่วงสุดท้ายของรายการ เก็บภาพกิจกรรมการมอบเกียรติบัตรให้กับน้องๆเอ่อแล้วกันมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนดีสีบ้านหมอประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมไปถึงกิจกรรมลานเยาวชน ถนนเด็กเดินบ้านหมอ Got Talent ติดตามได้ในช่วงหน้ากับเด็กดีเด็กเก่งค่ะ
ไป เดินด้วยกันนะ เราผ่านเรื่องราวอะไรอะไรมากมาย อาจมีทั้งร้ายและดีเข้ามาในบางครั้ง แต่ขอแค่เธอ ขอแค่เธอยังจำได้ไหม ตอนที่เธอท้อ ตอนที่เธอล้าหัวใจ
ก็ดีใจนะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้เหมือนกันใน ขับมาเก้า เก้าปีก็เพิ่งได้เหมือนกัน ก็ตกใจเหมือนกันที่ได้นะฮะก็ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัววงไพเหมือนกันนะครับผม
แล้วเต้นแล้วครับลูก
ครับส่วนเติ้ลก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีโครงการนี้นะครับ แล้วก็ตกใจที่ได้เหมือนกัน เพราะว่า ก็ไม่รู้ไปทำอะไรให้คนอื่นชอบ
จะทำเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับ ตั้งแต่ปีหลายๆมาก็ จะทำอย่างเงี้ยตลอดไปแข่งรถให้ตัวแทนบ้านหมอ แล้วก็ เป็นคนดีอย่างเงี้ยนะครับตลอดไปนะ ไม่มีอะไรแล้ว
อ่าครับส่วนเติ้ลก็จะพยายามสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดสระบุรีแล้วก็คนบ้านหมอทุกคนครับ
ครับผม
ให้ฉันรับรู้ได้ด้วยหัวใจ
สวัสดีครับผมจากสมาคมพัฒนาผู้ประกอบการวัยรุ่นไทยและวัยทำงานนะครับแล้วก็ทีมงานจากสมาคมผู้บริหารทั้งหลายนะครับก็วันนี้มาในงานเครือข่ายที่นี่ก็เราได้ ร่วมสนับสนุนเครือข่ายยุวทัศน์ในการ สนับสนุนกิจกรรมดีๆของเครือข่ายระหว่างกันนะครับแล้วก็เราต้องการให้มีความร่วมมือเกิดขึ้นใน ในระดับของเยาวชนรวมไปถึงให้ผู้ใหญ่ได้เห็นว่าเยาวชนก็มีเครือข่ายที่สามารถร่วมมือกันได้นะครับ ก็เป็นประการหนึ่งที่อยากให้ผู้ใหญ่ได้เห็นว่า ควรจะสนับสนุนองค์การหรือองค์กรของเยาวชนเพื่อเป็นอนาคตที่ดีต่อสังคมต่อไปนะครับเราก็เป็นสมาคมที่ จะเน้นวัยรุ่น ในการจัดทำโครงการต่างๆของสมาคมก็เพื่อพัฒนา เรียกพัฒนาบุคลิกภาพแล้วก็พัฒนาความเป็นวัยรุ่นของของแต่ละพื้นที่นะครับ ก็ได้ร่วมกันกับเครือข่ายยุวทัศน์หลายครั้งมากแล้วก็ นำไปสู่การทำเครือข่ายที่ที่มีความร่วมมือที่แน่นแฟ้นมากขึ้น ก็ วันนี้ก็รู้สึกดีที่ เครือข่ายยุวทัศน์ได้ก้าวไปอีก อีกขั้นหนึ่งในขณะที่สมาคมเองก็คอยให้ความสนับสนุนอยู่ตลอดนะครับก็หวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าผู้ใหญ่จะเห็นความสำคัญของอนาคตของชาติแล้วก็รวมไปถึงเห็นความสำคัญของการเติบโตของเด็กในปัจจุบันรวมไปถึงอยากให้ร่วมกันสนับสนุนโครงการดีๆของเด็กๆเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นต่อไปขอบพระคุณครับ
อยู่ตลอดกาล ยังจำได้ไหม ตอนที่เธอท้อ ตอนที่เธอล้าหัวใจแทบหมดแรงคำพูดของฉัน บอกเธอ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ในช่วงของเด็กดีเด็กเก่งนะคะสิ่งที่เบียร์พาท่านผู้ชมมาเห็นภาพบรรยากาศ ในส่วนของการมอบประกาศเกียรติบัตรให้แก่น้องๆซึ่งเป็นเด็กและเยาวชนดีสีบ้านหมอประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมไปถึงการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่เรียนดีแต่ว่าขาดแคลนในเรื่องของทุนทรัพย์ และก็วันนี้ค่ะต้องบอกว่า เครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพมหานครยังได้มาจัดกิจกรรมร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนอำเภอบ้านหมอนั่นก็คือการแสดงความสามารถพิเศษวันนี้เราอยากให้ท่านผู้ชมเห็นค่ะว่าวันหนึ่งเด็กๆและเยาวชนต้องเติบโตเป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติวันนี้เขาจะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดอย่างไรการที่เขาเสียสละเพื่อชุมชนเพื่ออำเภอของเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่วันนี้นะคะเราอยากให้น้องๆเหล่านี้คงไว้ซึ่งความดีและประเทศเรากำลังจะก้าวสู่ความเป็นอาเซียนในอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้าเราต้องมาเตรียมพร้อมปรับเด็กของเราให้ก้าวเข้าทันยุคทันสมัยวันนี้น้องๆเยาวชนคนดีสีบ้านหมอเป็นตัวอย่างดีๆที่วันนี้เก็บถ่ายทอดไปอย่างท่านผู้ชมที่ชมรายการครั้งหน้าจะพาท่านผู้ชมไปรู้สิ่งดีๆอะไรในจังหวัดสระบุรีท่านผู้ชมต้องติดตามนะคะแต่สำหรับวันนี้ทิ้งท้ายกับบรรยากาศการมอบทุนการศึกษารวมไปถึงการมอบประกาศเกียรติบัตรให้กับน้องๆเยาวชนซึ่งเป็นเด็กและเยาวชนดีสีบ้านหมอประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จุดเริ่มต้นความรักนั้นล้วนมาจากใจ อาจไม่มีเหตุผลแต่ฉันรู้ว่ามันใช่ เธอเติมเต็มให้ฉันรับรู้ได้ด้วยหัวใจ ที่สุขล้น จะจดจำวันนี้ทุกนาทีผ่านไป ต่อให้นานแค่ไหน ไกลจนถึงสวรรค์เบื้องบนให้รักของเรา อยู่